าง ที่แน่ๆคือมีสีชมพูเข้มค่ะ และก็สีเหลืองค่ะ สีเหลืองเข้มเหมือนจีวรพระเลยค่ะ สีเหลืองเข้ม แล้วก็มีสีแดง อันนี้ไม่เคยเห็นนะแทบจะไม่เคยเห็นเลยนะ เฟื่องฟ้าสีแดง สีแดง มันคนละกิ่งนะคนละคนละต้นเนาะ สีแดงก็แดง ชมพูก็ชมพูแสดงว่าต้นนี้มีหลาย มีหลายสีค่ะ โอ้ มีเกสรด้วยค่ะ สวยเนาะโอ้เกสรเล็กๆ สวยมากเลยค่ะ เกสรเล็กๆ small ค่ะ เนี่ย small โอ้ปกติจะไม่เคย ไม่ค่อยเห็นเกสรเฟื่องฟ้านะคะ เนี่ยเกสรเฟื่องฟ้าสวยมากเลยค่ะ so beautiful มากเลยนะคะ อืม เกสรสีแดงเป็นสีเหลืองค่ะ เกสรสีแดงเป็นสีเหลืองอ่อนๆค่ะ โอ้โห เผาแล้วนะคะ เผาสุกแล้วนะคะ เกสรสีเหลือง สีแดงเป็นสีเหลืองอ่อนค่ะ อืมสีอ่อน นะคะ เนี่ย เป็นสีเหลืองนะคะ เกสรของดอกเฟื่องฟ้าสีแดงเป็นสีเหลืองค่ะ นี่ค่ะ เหลืองอ่อนๆ เหลืองเหลืองส้มๆค่ะ เนี่ย เป็นชัดเจนมากเลยค่ะ เป็นสีส้ม สีส้มชัดเจนมากเลยค่ะ เกสรเป็นสีส้ม เกสรของดอกสีเหลืองเป็นสีขาว แล้วก็เป็นสีเหลืองค่ะ โอ้เนี่ย เกสรดอก ค่ะ ชมสวนเฟื่องฟ้าค่ะคุณตา สวยดีค่ะ เนี่ย ค่ะ ดอกสี ดอกสีส้มสวยค่ะ นะเอ๊ สวยค่ะ